เขินย้อนเห็นเฮารูปหล่อหรือว่าจังใด
รูปรอแหละเนาะ
<laughs> รูปหล่อแล้วเนาะถามอีดีถามอีกเทื่อนึงเขินอ้ายหรือเขินกล้อง
ว่า เขินก็
<laughs>
<laughs> ทั้งคืนรอเพราะเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยอยู่เฮือนกับไผนี่
ผู้เดียว
โอ้อยู่ผู้เดียวอีก
แม่น
เฮ้ยปิดร้านเฮา
เออ
<laughs> น้องคำใส
<laughs> ปิดทางไปใส่
<laughs> ปิดอยู่ในร้านนี่ละ
เออ
ปิดหน้าปิดหลังปิดเบิดเลย เอาบ่
ได้ไป
ไปเลื่อนลงเอาประตูลง
<laughs> ปิดกล้อง
<laughs> ปิดกล้องน้องว่าปิดกล้อง <laughs> ผมบอกปิดร้านน้องว่าปิดกล้องสิปิดเดี๋ยวนี้ปิดนี่นี่
ปิดกล้องเลยเออ
ปิดนี่นี่
โอ๊ยบันนี้ปูปิดสามเทื่อเลยเนาะ
ฮะ ฮะ
บันนี้ปิดสามเทื่อเลยเนาะอยู่ดีสองเทื่อ
ได้เลย อู้สิบ่ฝ่าเรื่องเว้ย
<laughs> แม่น
อีกว่าฮะ
ถึกเสน่ห์ระบบไปใส่บ่น้อ
เสน่ห์ซ้าย เสน่ห์เนาะ
<laughs> บ่แม่นถึกเสน่ห์แล้วบ่อยากไปใส่บ่มันฮ้อนเด้
เสน่ห์ เสน่ห์ข้อคำใหญ่นี่บ่
<laughs>
แวะบ้านหน้าบอกบ้าจักหน่อยครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหมู่บ้านตัวนี้ครับ เบิ่งหมู่บ้านตัวนี้แล้วก็พาแวะร้านค้ากัน บ้านหน้าบอกบ้าเมืองมหาไซของขมวลสปปลาวครับ อืมแวะหานี่ซะบ่ ผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้ครับเป็นเทื่อแรกเลยครับเข้ามาบ้านนี้ อู้มีสะพานไม้เข้าวัด อู้มีคลองเขาตึกสะดุ้งนี่ครับก่อนหน้านี้น้ำท่วม น้ำท่วมบ้านเพิ่นตึกสะดุ้งกัน บ้านหน้าบักบ้าเมืองมหาไซ โอ้บรรยากาศหัวที่ที่ต้นไม้ครับไม้แกลลอนหัวไม้แกลลอนครับคือเห็นแล้วก็คือฮอดสมัยแต่กี้ครับนี่เฮือนซ่านโอ้คือฮอดเฮือนย่าสมัยแต่กี้เด้ อ๋อเฮือนนี่คลาสสิกเด้นี่ครับ ถ้าเปิดแบบว่าเปิดเป็นร้าน ขายเฟอขายหยังก็ได้เนาะนั่งนี่เนาะ น่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า อืมได้การเด้นี่ เปิดเป็นร้านขายเครื่องสินะครับตั้ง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 คนได้กินหม้องนั้นก็เฮ็ดเป็นอ่าครัวจั่งซี้นะ ได้เดะนี่ครับนี่ มันคลาสสิกดีนี่ อ๋ออันนี้ก็น่าจะร้านขายเครื่องเก่าอยู่มั้งนี่ เก่าไม้แป้น ออกทางใดล่ะเราบัดนี้คือใหญ่ไปเรื่อยบ้านเพิ่น ฮะ อู้เข้ามาทางนี้บ้านใหญ่ครับ บ้านนาบักบ้า ทางนี้สอดทางยางได้บ่
บ่แล้วเฮ้ย
มันออกไปไสนี่
ขึ้นดง
ฮะ
ขึ้นดง
ทางใดสอดทางยาง เข้า
ทางยางผู้ใด
ข้ามขัวนี่บ่บ่ข้ามขัวนี่ออกไปได้บ่
บ่ถึบ่บ่ได้ไปทางใดบ่ได้ผู้ผู้ผู้
ออกทางเก่า
ออกออกทางเก่าเลย
โอ้
อืม
เดี๋ยวขี่ไปเบิ่งนี่จักหน่อยซั่น
เออตาม
ขึ้นดง
ดงเข้าดงพุ่นเลยแล้วเห็นน่ะนะกะ
ฮะ
อันนี้ฮอดนี้เสียบ่ฮอดดงกัน
มันสามารถลัดไปบ้านอื่นได้บ่
ฮะบ่ได้ไปทางใด
บ่ได้เลยเข้าดงอย่างเดียวแล้วลบมาคืน
ได้แล้วมาคืนอีก
ไปขอบใจเด้อ อู้ย เฮือนนี่คนหลายแฮงเว้ย โอ้เขาดอกกระเดียพูดมีภาษาภาษาบักลายหนึ่งสบายดีเฮ็ดหยังกัน นั่งอยู่ <laughs> ถูกต้องแล้วนั่งอยู่แล้ว ไปเลาะกันจักหน่อย เลยแล้วนั่งอยู่แล้ววะถ้าตอบถึงแห่งได้ ขึ้นดงแล้ววะ ทางไปดง น่าจะได้ลบขึ้นขึ้นแล้วว่าแหละครับ ลบขึ้นดีกว่า เดี๋ยวลบขึ้นไปหานางร้านค้าครับนางร้านค้าจักหน่อย โอ้ยเดี๋ยวคนมาแต่เบียก มาแต่ทางได้กันสองคนนี่
เฮ้เกี่ยวข้าวไปเกี่ยว
เกี่ยวข้าว ลบมากินข้าวอยู่เฮือน โอ้เกี่ยวข้าว <laughs> ให้ไปเกี่ยวข้าวตกใจ ทางนี้ไปไส ก็สิไปได้ตัวเนาะ มีขัวเลยครับผมข้ามมาซื่อๆ อยากลองข้ามขัวเบิ่งเอาบรรยากาศเบิ่งจักบาดนะ เห็นขัวใหม่เก่าๆแล้วคือฮอดเลย อึบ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  อึบอึบอึบโอ้ นี่ ผมว่ามันต้องสอดทางยางใช่ล่ะผมว่าแล้วว่าบ่สอดแล้วว่ะ อู้เหือนนะสุดยอดเลย ให้ถามแน่สอดทางยางบ่ทางนี่ บ่สอดคือเก่าไปทางใดจังสิสอด ขึ้นครัวนี่บ่ ไปไปลงไปพี่บ่สอดบ่
อันนี้ก็เข้าไปพี่ไปพี่ก็ออกไปพุ่น
อ๋อต้องขึ้นครัวอย่างเดียว
ทางนี่ก็ทางเข้ามานี่ก็
เออ ไปบ่ได้จ้อย ลบคืน <coughs> ได้ลบคืนครับโอ้งัวทางล่าง คักเลยครับบรรยากาศหัวไม้แกลลอนครับไม้ที่เลื่อยเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละครับก็เอามาเฮ็ดหัวครับ เอามาเฮ็ดหัว เป็นหมู่บ้านชนเผ่าผู้ไทยครับ อึบอึบอึบโอ้โอ้ โอ้คือฮอดสมัยแต่กี้เด้ต้นบักม่วงใหญ่ๆ เป็นบักม่วงน้อยสมัยแต่กี้หน้า บักม่วงหมากก็มาเก็บบักม่วงเลยครับ เออเสาบักอะโหล เฮือนซ่านบ้านช่องเฮือนสมัยเก่า ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปแวะร้านค้าจักหน่อยครับไปนั่งเล่นกับอ่าน้องเพิ่นครับจักเพิ่นชื่อน้องหยังเคยมาแวะอยู่ครับเคยมาแวะกินน้ำกินในแต่บ่เคยถ่ายครับนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่จะแวะถ่ายเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายบ่หรือจั่งใดครับจะไปแวะเพิ่นแต่ว่าน้องเพิ่นก็อัธยาศัยดีอยู่ครับอัธยาศัยดีน่ารักครับเป็นน้องคนหนึ่งที่น่ารักครับไปบ้านนาบักบ้าเมืองมหาไชแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับมาร้อนๆครับก็ถือว่าเป็นอ่าอากาศแบบสิว่าร้อนแรงก็บ่ร้อนแรงปานใดเนาะยังมีลมเนาะ
แม่น
ก็สิประมาณว่าไฟปลายฝนต้นหนาวครับฤดูแห่งความเหงาจะเข้ามาแล้วครับอืมแม่นบ่
แม่
ฤดูแห่งความเหงาเข้ามาแล้ว <laughs> เดี๋ยวถามก่อนชื่อหยัง
คำใส
คำใสครับเหลือบมองๆมาเลย
อุ้ยเขินนะ
เฮ้ยการเขินอีกคนเอานี่
ใจ
น้องคำใสน่ารักขนาดครับที่จริงผมก็ว่าสิบ่ได้แวะดอกผมขับกายไปแล้วล่ะผมขับขับรถมาเอ้าบ่เห็นบ่เมื่อกี้นี่ฟืดไปเฮ้ยผู้ใดวะคุ้นๆวะ
สิเข้าไปเบิ่งทางไหนเนาะ
ฮะ เขาเบิ่ง YouTube
แม่นปะ
อ่าสิลง YouTube ตัวนี้นะ
แอบไป
แซ่บแล้วเนาะว่าซั่นน้องมันขายน้ำปั่นครับเพิ่นว่าแซ่บแล้วเนาะน้ำปั่นแก้วเท่าใดจอกเท่าใด
แซ่บแล้วนะ สิบพัน
สิบพัน
แม่น
เฮ็ดให้มีเงินบ่ฮอดสิบพันได้กินบ่โอ้สิบพันเนาะเมื่อกี้เนาะ
ฮะ
เมื่อกี้ก็สิบพันอยู่เลยเนาะเมื่อกี้
แม่นสิบพันอุ้ยทอนเงินผิดแม่นว่ะบ้าเขินแหง
อืม ทอนสิบพันเด้
บ่อันนั้นหกพัน
อ่า
เอ้ยเขินแหงอ่ะ
เออดีแต่เราบ่ฟ้าวเนาะคันเราฟ้าวนี่เรียบร้อยเลย
เออฟ้าวไปแล้วบ่ได้เงินทอนซ้
น้องคำใสครับเห็นหน้าผมจนอยากเขินจนอยากอันนั้นนะครับเพิ่นผมซื้อน้ำให้เพิ่นอ่าขวดหนึ่งครับขวดหนึ่งเพิ่นทอนเท่าใดว่าหั้นนี่
ำสิบพัน
สิบพันอ้ายจ่ายเท่าใด
ฮะจ่ายไปสามพัน
อ้ายจ่ายเท่าใด อ้ายจ่ายไปซาวพัน
เออเขินเห็นเจ้าแหงเด็ก
อ่าเขินญ้อนเห็นเรารูปหล่อหรือว่าจั่งใด
รูปรอแล้วเนาะ
<laughs> รูปหล่อแล้วเนาะเฮ้ยถามอีหลีถามอีกเทื่อหนึ่งเขินอ้ายหรือเขินกล้อง
ว่า เขินก็
<laughs>
<laughs> ทั้งเขินรอเพราะเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยดอกน้องคำใสครับใส่คำใหญ่เลยครับ
โอ้
เห็นในคอมันบักใหญ่คำปลอมมาเอาไม้อ้ายมาคำปลอมมา
คำปลอม โอ้ย
<laughs> จักปีแล้วคำใสจักปีแล้ว
คำปลอม อันสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีกำลังเป็นสาว
แม่ แม่สิบเจ็ดสิเข้าสิบแปดปีแล้ว
อีก อีกสามปีก็เต็มสาวเนาะ
แม่
อืมถ้าหาก
อีกสามปีเด้อ
ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่น้องคำใส
บ่มี
ฮะ
บ่มี
ยังโสด
แม่น
อองตองเลย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวๆถามก่อนตอนนี้อยู่เรือนกับไผนี่
ผู้เดียว
โอ้อยู่ผู้เดียวอีกเฮ้ยปิดร้านเรา
แม่น เออ
<laughs> น้องคำใส
ปิดทางไปใส่
ปิดอยู่ในร้านนี่ล่ะ
เออ
ปิดหน้าปิดหลังปิดเบิดเลย เอาบ่
ได้ไป
ไปเลื่อนลงเอาประตูลง
<laughs> ปิดกล้อง
ปิดกล้องน้องว่าปิดกล้อง ผมบอกปิดร้านน้องว่าปิดกล้องสิปิดเดี๋ยวนี้ปิดอีหลีเด้อนี่
ปิดกล้องเลยเออ
ปิดอีหลีนี่
โอ้ย
ก็
เห็นเห็นผ่านๆในเฟซแม่นบ่
แม่นแล
ซื้อเฟ้ซว่าจั่งใดน้อ
ว โอ้ยปิดกล้องปิดเรือนบักโดนหนึ่งเมื่อกี้นี่อิหยังเดี๋ยวนี้ยังบ่รู้จักกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้เรือนก็ปิดหาก็เปิดกล้องก็ปิดหาก็เปิดประตูหลังก็หาก็เปิด
<laughs> บ่ได้
<laughs> ยังบ่รู้จักกันอีก
แม่น
เห็นมันผ่านอยู่
แม่น
เออก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาก็แล้วไปดอก <laughs> เมื่อยเด้เนาะเฮ้ยเนาะน้องน้องคำใสอยู่บ้านใดเกาะ
นาบักบ้าเมืองมหาไซแขวงคำม่วน
นาบักบ้า อ๋อขึ้นมหาไชแล้วบ่นี่
แม่น
อ้าวว่าแม่นขึ้นอั่นไชบัวทอง
บ่ไซบัวทองมันสิวิแถวพะโค้งขึ้นไปแล้วสิไซบัวทองอันนี้อันมหาไซ
อืมแสดงว่านาบักบ้านี่บ้านสุดท้าย
บ่นากระทางสิเป็นบ้านสุดท้ายแม่น
อ๋อมีนากระทางอีกนากระทางอีกอืม
ที่เจ้ากาดมาที่นี่
เมืองมหาไชสาวเมืองมหาไชนึกว่าสาวไชบัวทอง
บ่แม่น
อืม
<laughs> บ่แม่นสาวไซบัวทองกองข้าวใหญ่เดะ
เด้ เว้าเป็นตายมันแท้เดะ
<laughs> บ่แม่นก็ได้
<laughs> สาวบ้านนาบักบ้าเด้อครับผู้ใดแวะไปผ่านมาก็อุดหนุนเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดเรือนหอเพิ่นบ่จักเนาะ <laughs> ก่อปูนก่อทรายมาเอาปูนเอาทรายมาเทไว้อยู่
น้ำท่วมสิเฮ็ดร้านใหม่
อ๋อสิหยับขึ้นอีกบ่
แม่น
อืมอันนี้ร้านเจ้าเองบ่นี่
เพราะว่าน้ำท่วม แม่น
โอ้ป๊าดคือดีแท้เฮ็ดเอง
บ่แต่ก่อนหน้านี้หั้นเอื้อยเฮ็ดแต่พ่อแม่สร้างให้ซี้นะ
อืม อื
แล้วเจ้าของนั้นมาอยู่ซี้นะ
ม ของมาอยู่เลย
แม่น
อืมยามใด
แต่ก่อนหั้นก็เอื้อยอยู่ปีหนึ่ง
เอออยู่
แล้ว
เขาไป
น้องนี่ก็มาอีกปีหนึ่ง
เขาไปเฮ็ดเวียกเจ้าของก็มาอยู่พ
แม่น่
อแม่เดะไปไสซะ
พ่อแม่อยู่เรือน
บ่โอ้แสดงว่าเจ้าของก็อยู่ทำเป็นเรือนเลยบ่
แม่น แม่น
อุ๊ยปิดประตูไป
ไป
ปิดอีกรอบไป
<laughs> รอบสองแล้ว
รอบสองแล้วโอ๊ยน่ารักขนาดครับ
เงินทอง
เอ้เขินอิหยังเนาะสิเขินอิหยังเนาะน้องคนว่าเขินแรงจนทอนเงินผิดครับเมื่อกี้ทอนเงินผิดปิดประตูแล้วก็ปิดก็ยังบ่รู้จักกันอยู่จนได้ให้เบิ่งอัน Facebook ครับเมื่อกี้บ่เป็นหยังเนาะเราได้ Facebook กันแล้วเนาะ
โอเค
มีหยังก็ทักทายเป็น Facebook กันเด้ออืมมารอบหน้าจั่งปิดประตูใหม่
บัดนี้ปุดปิดสามเทื่อเลยเนาะ
ฮะ ฮะ
บัดนี้ปิดสามเทื่อเนาะมื้อนี้สองเทื่อ
ได้เลย อู้สิบ่ฟ้าเหลืองเว้ย ส่วนปิดสอดสามเทื่อตายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเที่ยวไชบัวทองก็มาแวะเด้อครับหรือว่ามาบูรพาก็ได้เลยปานามามาทางไชบัวทองครับอ่าเลยอ่าสี่แยกปานามาแล้วก็มาทางไชบัวทองก็จะมาแวะบ้านนาบักบาก็มาถามหาเอาน้องคำใสคำข้อคำข้อใหญ่ข้อคำใหญ่
<laughs> คำปลอมคันบ่ใส่มันสิร้อนเด้
ข้อ น้องคำใสคำข้อคำใหญ่
<laughs>
<laughs> คือเนาะ
บ่บ่คือ
อืม อ้ายว่าสิเมือ แต่ก่อนก็สิเมือก็เดี๋ยวครับผมสิแวะให้เบิ่งบรรยากาศความน่ารักของน้องๆไปนำทางครับเอาง่ายๆแวะหยอกผู้สาวไปนำทางเรื่อยๆ <laughs> ทุกคนได้เห็นทุกคนได้เบิ่งอันนี้ผมขี่กายเลยครับผมแนมมาฮึป๊อดว่ะผู้ใดวะคือคุ้นๆว่ะก็เลยเลี้ยวมาว่ะอ่าเฮ็ดเปิ้นเวินอยู่ว่ะมาจนเพิ่นเขินจนมันทอนเงินผิดเว้ย <laughs> ผมก็บ่รู้เลยครับผมก็บ่ได้คิดเมื่อกี้ผมก็เขินเพิ่นคือกันผมก็เลยบ่ได้เบิ่งเงินจับยัดอย่างเดียวอ้ายบ่กินเด้อน้ำปลาใหม่เด้อ
โอเค
อ้ายอ้ายบ่กินหวาน
เจ็บคอหนัง
อืมรู้อยู่ว่าเป็นหยังอ้ายบ่กินหวานอ้ายหวานอยู่แล้ว หมดสิเจาะ
<laughs> โอ๊ย มื้อกี้นี้ มื้อกี้นี้ลืมชิมเลยว่าหวานบ่หวานนะ
หมดสิเจาะฮะปิดประตูตั้งสองเทื่อบ่ได้ซิมเลยบ่
ยัง <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิหวานบ่
<laughs> ยังบ่รู้ว่าหวานบ่หวาน
อ้าว
โอ้ยห่าซวย
<laughs>
เปิดคลิปกับความสดใสความน่ารักครับของกับน้องคำใสคอคำใหญ่ครับ <laughs> ฉายา
คำปลอม คันบ่ใส่อะมันสิร้อน <laughs> มัน
คำปอเอามาเอามาคำปอเอามาเอามาเอามา มาพูดละครึ่งก็ได้ไอ้บ่ว่าไอ้บ่ติไอ้บ่ติเอาไอ้เอาครึ่งหนึงก็ได้แม่นนะไอ้เอาครึ่งหนึงก็ได้บ่เป็นหยัง
มันมันสิร้อน มันก็ขาดมันใส่บ่ได้เด้ มันก็บ่ มันก็บ่ได้
บ่เป็นหยังเจ้าจังไปเอานี่เอาเจ้าไปเอาเส้นใหม่เอาไปต่อเอาอืมมาไอ้เอาครึ่งหนึงคำปลอม
มันบ่มีอันตัด
นะ
มันบ่มีอันตัด
เออไอ้เอาแขวกันให้
<laughs> ไปอัดประตูกัดไหม
โอ้ยกัดบ่หันก็บ่ให้เว้ยเนาะอืมอัดอัดรอบนี้เป็นเทื่อสามแล้วเด้อนี่คันอัดรอบนี้
คำปลอมใส่บ่ได้ แม่น
หรือว่าฟ้าเหลืองบ่ได้เมื่อเด้บัดนี้คันอัดรอบนี้ โอ้ยคำใสเอ้ยผมบ่อยากไปไสเลยครับไปมันแดดมันร้อนครับรู้สึกมันร้อนจักหน่อยก็เลยแวะเดี๋ยวจะพักพักจักหน่อยครับจั่งสิไป
แม่นบ่
อืมพักหน่อยหนึ่งกินหยังน้อพักนี่เนาะปิดประตูอีกบ่ฮะ
บ่แม่น ถูกเสน่ห์แล้วบ่ไปไสบ่น้อ
เสน่ห์ซ้ายเสน่ห์เนาะ
<laughs> บ่แม่นถูกเสน่ห์แล้วบ่อยากไปไสบ่มันร้อนเด้
เสน่ห์ เสน่ห์ข้อคำใหญ่นี่บ่
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
เสน่ห์ข้อข้อคำใหญ่
ผิดละ ขอคำใหญ่บาดสิว่าน้อ
อันนี้จบแล้วบ่นี่เรียนนี่
บ่ ออกตอน ม. สองปีสอง
อ๋อออกเลย
แม่น
โอ้ยห่าสู้เอ้ย
<laughs>
<laughs> คือออกเลยนี่
ก็สิว่าบอกบ่ได้ตอนนั้นก็ยังว่าคิดบ่ได้หั้นนะ
อา
คันว่าฮอดตอนนี้แล้วก็บ่อยากออกดอก
อา
คันว่าคิดใส่ตอนนี้หั้นนะ
อา อาใหญ่มาก
ใหญ่มาแล้วเสียดาย
ไม่แต่กี้ทางมันแดงเนาะทางแดงทางหยังเนาะมันไปยากมายากเนาะแต่กี้ไปเรียนไส
แม่นแต่ก่อนขี่ฝุ่น ขี่รถถีบเดะปะหนามพู้นแหละ
เรียนไส โอ้
แท
มันก็พ้อออกแล้วซะโอ้
<laughs> แต่ก่อนขี่รถถีบแล้วก็
ซั่งซั่งบ่พ้ออ้ายเร็วกว่านี้เนาะ
ปีหนึ่งแล้วก็ขี่รถจักร
อ้ายสิพาขี่ยนต์ไปเลย
โอ้ มันบ่มีเลื่อนลง
เอาลงทางนี่เด้ทางแดงก็ตึ๊ดๆๆก็อดเอาแล้ว
<laughs> เขาเจ้าสิบ่ได้ไปตัดต้นไม้แถวนั้นบ่เนาะ
ถ้าแม่นซุมื้อนี้ก็เสียดายแหล้วเนาะ
แม่น
เอ้
ซุมื้อ
ย
แล้วก็ขี่รถจักรปีหนึ่ง
ดีแล้วครับ เอาได้ขี่จักรปีหนึ่งแต่ว่าทางมันบ่อยากดีอีหลีเนาะตอนนั้นหน้าฝนก็โอ้เละขนาด
ขี่รถถีบปีหนึ่ง แม่นตอนนั้น ทางขี้ฝุ่นทางเป็นขุมเดะ
อู้เขาเฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยวๆๆเขาเฮ็ดหยัง
เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเด้
บ่มันมันเสียเคราะห์
บ่ สิแม่นเสียเคราะห์อยู่ไส
อ๋อ <laughs> ว่าเรือนเสียเคราะห์ได้หลังรถเห็นบ่นี่สีฟ้า
บ่บ่บ่
ไปเกี่ยวข้าวฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับก็จะเห็นอยู่ข้างทางเรื่อยๆครับผมก็มีโอกาสเดี๋ยวอาจจะถ่ายให้เบิ่งครับถ่ายบ้างบ่ถ่ายบ้างก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้มาถ่ายแนวสวยๆงามซะก่อนนี่ถ่ายน้องคำใสคอคำใหญ่ซะก่อน
ปิดปากเลยได้เนาะ
อืม มารอบหน้าปิดเท่าไหร่นะปิดจักเทื่อนะ
ปิดจากสี่เทื่อไป
เอาสามซะ <laughs> ให้อ้ายไปเฮ็ดเวียกแหน่
สี่ซะ
สิเอาแบบเช้าสองแลงสองเลยบ่
เออแม่น
<laughs> กูเมื่อยเด้ <laughs> เอ้ย สงสัยแต่น้อยแม่เอาเขียดตีปาก <laughs> กินขนมก่อนนะหาขนมกินก่อนนะว่ะ สั่งขนมกินมื้อนั้นนะมันแซ่บๆอยู่ไสวะ
ขนมแบบไหนเนาะ
นี่เด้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 แกะได้บ่นี่หรือว่าบ่แกะบ่
แกะก็ได้แกะไป
อ๋อแกะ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 บ่มีมือ แหมแกะดูแกะดู
ปลาเนียนไป
บ่คิดบ่ฝันเด้ว่าสิมาพ้อเพิ่นนี่ขับรถเลี้ยวกลับมาเลย
เอาถุงนึงมันบ่
รู้บ่เป็นหยังจั่งอ้ายอันคำอะอ้ายอ้ายเว้าความจริงเด้อ
เป็นยังไง เป็นยังไง
อ้ายเห็นคำใหญ่เหลื่อมพาบๆ
<laughs> มันเหลิมแสงของคุณพูนะ
เอออ้ายเห็นคำใหญ่กูมากูลากคอมันก่อนนะจักบาท
โอ้บ่แม่นละบ่แม่นละ <laughs> ไปเห็นตามทางแล้วดึงเอาเลยซะ ดึงเอากับบ่มีค่าหรอกคำป้อม
โอ้ย ดึงแล้วก็ไปโลดแหล้วเนาะ อืม โอ้ยบ่อยากไปไสเลยครับเซามีแรงนะครับจักหน่อยครับจักโมงล่ะ เบิ่งอ้ายโมง
สองโมง
สี่โมง สองโมงแล้ว
แม่น
สองโมงเช้าจั่งไป เนาะ จั่งไปให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักน่ารักของน้องคำใสคอคำใหญ่ซะก่อนครับ
ได้สายยาใหม่แล้ว
คอคำใหญ่ ในคอเพิ่นมีคำใหญ่นะผมเลยว่าคอคำใหญ่ครับ เส้นนี้ก็ถือว่าแล่นสะดวกสบายเลยครับแบบมาท่องเที่ยวนี่แบบสบายเลยครับหน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งก็ แบบแบบแล่นแบบสะดวกครับสามารถที่จะแล่นฮอดอ่า บูรพาได้ฮอด อิหยังเกาะน้ำตกอิหยังเกาะ
ตัดเพลงหนึ่ง
อาน้ำตกตาดเชียงลือครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยากร้างจักหน่อยน้ำมาแรงว่าหั้น ร้างจักหน่อยอันอันนี้คือให้กินฟรีแม่นบ่นี่
เนี่ย
อืมแม่เฒ่ามาแม่เฒ่ามาแม่เฒ่ามา
ให้กินฟรี แม่นบอก
เออสบายดีทำไมอะ
บายดี
เมื่อกี้ปิดประตูสองเทื่อเด้อ <laughs> เรางงแล้วเรายิ้ม
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เทิร์นที่สาม
เรายิ้มยิ้ม
นานฟ้าแต่ก็
เออเรายิ้มเรายิ้ม ฮะ ยัง
อ๋อไม่ได้ไม่เข้าใจ เรามาหยอกกันซื้อ
<laughs> คำใส คำใส คำใสบอกว่าปิดประตูสองเทื่อทำไมวะ เออ หืม
สี่พัน
สองพันบ่ได้บ่
ได้แถมให้
อืม
ลดให้แล้วบ่แม่นแถมให้
รุดหน่อยรุดหน่อย รุดรุดรุด
ไอ้ทุกขนาดตั้งมากินน้
บ่อืมคือเป็นตาเมื่อยอ่ะ ไม่ลูกเต่าไปซอยคือเบิ่งคำใสไปเฮ็ด
บ่ได้บ่มีคนอยู่เฮือน
อืมก็ให้เราเล่นมาอยู่
เราอยู่แล้วขายเครื่องบ่เป็น
บ้าก็เอาเงินเอาเครื่องมาเอาเงินมาเอาเงินไป ต้องให้ทีละน้อยครับ ให้หลายมันสิบ่ได้อยู่นำกันโดน
อืม
ค่อยๆให้เรื่อยๆ คันให้เทื่อเดียวนี่มันเบิดเทื่อเดียวแล้วมัน เราก็บ่ได้อยู่นำกันโดนนะ เราต้องให้ทีละเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จั่งซี้นะ มันเป็นสูตรได้ เห็นบ่ คันให้เลยมันก็ดึงไปมันก็ไปเลยนะ เราต้องดึงไว้จักหน่อย นะ เป็นจั่งเห็นหน้าอ้าย
ฮะ
เป็นเห็นหน้าอ้ายเป็นจั่งใด
เขิน
รูปหล่อบ่
ฮะ
รูปหล่อบ่
โลแฮง
<laughs> อยากอายเด้ เขินเด้ ขับรถบ่ได้แล้วครับเขินครับอยากอาย ตกคลองเลยคันขับรถนี่ เดี๋ยวนั่งเซาเขินก่อนจั่งสิไปครับ ผมสิบอกความจริงเด้อที่ผมบ่ไป แบตผมมันใกล้สิเบิดแล้ว ผมก็เลยว่ากระเทินซะถ่ายให้มันเบิดซะหั้นนะ <laughs> ถ่ายให้เบิดแล้วผมสิเปลี่ยนก้อนใหม่แล้วผมจั่งสิไปนะครับ มันใกล้แล้วมันแดงเลยมัน เห็นบ่มันแดงบ่ <laughs> ก็เลย
บ่แม่นบ่อยากไปแม่นบ่
บ่แม่นกูอยากไปอยู่ <laughs> ก็เลยหาแนวเฮ็ดเอาก็ต้องมากินอันนี้ไปนะครับ ถือว่าเป็นสีสันระหว่างทางครับ ถ่ายน้องผู้เดียวสิบนาทีละ <laughs> แบตสิเบิดอีกแล้วมันแดงคือ คันไปถ่ายมันก็พอกระเทินนะ อยากถ่ายเจ้ามันเบิดซะ อืม เลยให้ทุกคนได้เบิ่งคำ เอ่อ ข้อคำใหญ่เจ้าซะ อืม
<laughs> อีกแล้ว
เบิ่งข้าง
บ่แม่นคอดำบ่
หือ หือ
บ่แม่นคอดำบ่
บ่ดำงามอยู่
แม่นบ่
อืม
คอดำแล้วว่าสายคอใหญ่บ่น้อ
งามแหล้วเนาะนิ้วก็งาม มือ คอก็งามเนาะ อืมอืม
อืม โอ้ย อยากมีเงินหลายๆเด้สิให้ค่าญ้อง
อืม ก็ ก็เบิดโต เบิดโตก็มีคอกับนิ้วล่ะงาม
แม่นบ่
อืม อย่างอื่นก็บ่ได้งาม <laughs> หน้าตาก็บ่ได้งาม
<laughs>
<laughs> มีส่ำนั้นแหล้วพอเบิ่งอืม
อืม
ยกมือขึ้นมา เออ พอเบิ่งแหน่จั่งซี้นะ อืม
เดี๋ยวนี้
อาคอคอก็พอเบิ่งจั่งซี้อ่าบ่ได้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 
อ๋อ เบิ่งนี่ได้บ่
มีส่ำนั้น <laughs> มีส่ำนั้น
<laughs> เบิ่งนี่
เออ เบิดมีส่ำนั้นงามอยู่ หม้องอื่นบ่งามเลย
งามบ่อนอื่นแหน่บ่ได้บ่
อืม บ่ได้บ่ได้
มื้อหน้าสิมาติดเบิดโตเลยซะ
<laughs> คัน อืม อืม งามเบิดโตขนาด
เออ
อืม
จั่งได้งามเบิดโตเดะ
อืม เขาว่าผีบ้าแหล้ว
<laughs> ใส่ทั้งแข้งทั้งแขนจะงามเบิดแข้งเบิดแขนเดะ
อืม มีหยังสิฝากบ่ มีหยังสิฝากบ่ ฝาก เอฟ ซี อ้ายจักบาทแหน่เด้อ
ฝากว่ะ
อืม
ไผเป็น เอฟ ซี เจ้าอะนะ ไปกายมากายก็แวะอุดหนุนแหน่เด้อ
อา อืม บ้านใดบ้านใด
บ้านนอกบ้าเมืองมหาไชแขวงคำม่วน
อื ม น้องหยัง
คำใส
คอ
<laughs>
คอคำใหญ่เหรอวะ
คอคอดำ
<laughs> คอคำใหญ่
ขอคำดำซะ
อืม คำใสนี่เป็นหยัง เป็นผู้ไทยบ่หรือเป็น
ฮะ
คำใส
ผู้ไทย
ผู้ไทยบ่
แม่น
ผู้ไทยกะเทิน
แม่น ผู้ไทยกะเทินบ่แม่นผู้ไทยจอนผู้ไทยจอย
อยากปนไปแล้วเนาะ อืม
คันผู้ไทยจอยสิว่าพี่เลอ
อืม ของเจ้านี่ผู้ไทยหยังอะ
ผู้ไทยกะเทิน
ไทยกะเทิน
แม่น
ไทกะเทินนี่หมายความว่ามันแกมมันป่นมันนี่เนาะอืมมันมัน
แม่น แต่บ่แม่น
ลูกสอดไปเบิดเนาะ
อ่า
อืมเอาเป็นผู้ไทยแท้ๆอืมรู้จักกันนำเออ
คันผู้ไทยแท้เขาเจ้าฮ้องว่า เขาเจ้าเว้าจ้อยซี้นะแม่นบ่
อืม อืมไปแล้วบ่เข้าใจว่าจ้อย
จ้อยก็คือว่าพิเหลอไปซิเลอซี้นะ
อืมอืมๆแม่นๆตัวนั้นแท้อืม
แม่นบ่ อ่า อันนี้หั้นบ่แม่นถึงขั้นนั้น
อืม อืมไปใกล้สิเบิดว่ะเว้าหยังก็ฟ้าวเว้าเหลือสี่เปอร์เซ็นต์คุยกันบักโดนนะครับเกือบได้ปิดประตูรอบที่สาม
ดีแต่ว่าปิดรอบที่สองแล้วเนาะ
ไปหนีปะเด้อบัดนี้เด้อ
โอเคขอบใจ
เอาแต่รอบที่สองก็พอแรงแล้วพอได้คิดฮอดคิดถึงกันถ้าเอาหลายรอบแล้วมันสิเบื่อ
<laughs>
ถ้าปิดหลายรอบแล้วมันสิเบื่อ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องคำใสคอคำใหญ่
<laughs>
บ้านนาบักบ้า
ได้สะ ได้ฉายาใหม่ <chuckles>
เมืองมหาไชแขวงคำม่วน สปป.ลาวครับ ไปเดินทางกันครับบัดนี้เล่นกับน้องเพิ่นจนเมื่อยว่าสิอยู่เอ่อแบตเบิดว่าหั้นก็นั่งบักโดนหนึ่งจักผมสิพาไปไสสิแวะไสล่ะครับก็ระหว่างการเดินทางก็ท่าติดตามชมครับก็น่าจะได้แวะเรื่อยๆครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับน่าจะเห็นอ่าอิหยังสวยๆงามๆอีกอย่างเช่นนี่แหละครับสาวลาวนะครับสิพาแวะพาเบิ่งพาหยอกครับ <laughs> ยิ้มยิ้มเลยยิ้มยิ้มเลยจ้อยเบิ่งคักๆก่อนนะ <laughs> หุบปากไว้หุบ <laughs> เฮ้ย <laughs> น่ารักขนาดครับอัธยาศัยดีขนาดไปเดินทางกันครับบัดนี้เข้าไปสู่พุ่นล่ะครับอ่าโตเมืองท่าแขกครับ